อดเอาอดเอาเดี๋ยวก็เข้าหน้าฝนแล้ว มาเด้อแม่อย่าว่าบ่มามาส่งท้ายส่งทางกัน มากินข้าวห่วมผ้ากินปลาห่วมตอนกินซีนแห้งปลาตายข้าวไหม้ปลามันครับ200คิวงานการแสดง200เรื่องราว หลายสิ่งหลายอย่างแต่ละมื้อปัญหาบ่คือกัน นะครับมีมื้อยากมีทุกข์มีลำบากมีสุขมีสบายปะปนกันไป แต่บ่าวนนท์เป็นคนที่เก็บไว้ในใจอยู่แล้ว แม่นอยู่ครับแม่เมื่อย เมื่อยแต่ก็ต้องสู้เพราะอยากมั่งอยากมีอยากมีหันมีนี่คือเพิ่นบ่หาก็บ่ได้ใช้ เป็นธรรมดาแม่ขึ้นอยู่กับว่า เขาสิเฮ็ดงานอีหยัง แต่บ่าวนนท์มาการมาอยู่กับหมอลำนี่มันบ่ได้เฮ็ดงานเบิดมื้อคราวเดียวก็ได้เงินแล้ว แต่ต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่ให้ได้กินให้เป็น ถ้าผู้ใดสำอางนี่โอ้ยบ่ต้องมาอยู่แม่จังได๋ก็อยู่บ่ได้ถ้าเจ้าสำอางต้องอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย พี่น้องที่ซื้อบัตรเข้ามาเบิ่งนี่เห็นความสวยงามความอลังการแต่เบื้องหลังจริงๆบ่าวนนท์ก็พาเลาะเบิ่ง บ่ว่าจะเป็นการกินการอยู่การหลับการนอนเนาะ ต้องมีใจรักเท่านั้น นะครับปีหน้าเด้อวันที่1สิงหาคมหัวหน้าเปิดรับทุกแผนกนะครับรวมไปถึงแม่ครัวพ่อครัวพร้อมผู้ใดสิ มาอยู่แทนบ่าวนนท์ก็ไปสมัครกับหัวหน้าบอยศิริชัยวันที่1สิงหาคมนะครับ ผู้ใดมาสมัครเป็นแอดมินเพจก็ ไปสมัครที่หัวหน้าบอยนะครับ แอดมินเพจคณะต่อช่วงจากบ่าวนนท์ แม่ประคอง เจตาครับ แม่วัชรีฮอนฮอน อ๋อมื้อนี้ทีมงานแสงทองฟินแลนด์พาร์คสวัสดีแม่สมใจนะครับแม่รัตดาชนแสง ออนทั่วกรุงเทพมหานครบ่มีจับฝาเอ็มร้อยแม่จะมีจับฝาเอ็มร้อยอยู่อีสานบ้านเฮาเนาะลำสอดแจงจังได้จับฝาเอ็มร้อย เอามาฝากข่อยไปส่งก็ได้เด้แม่ สวัสดีบ่าวนนท์ร้อนไหมครับฮ้อนฮ้อนหลายฮ้อนหลายแม่เอ๋ย คิวงานกระสิบเบิร์ดแล้วเด้อแม่ปิดวงวันที่26มิถุนายนนะครับเหลืออีกประมาณ20กว่าคิวงานการแสดงนี่แหละนะครับก็สิ้นสุดลงแล้วสำหรับฤดูกาลที่9นะครับพบกับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลที่ สิ้นสุดฤดูกาลที่8นะครับพบพ้อกับฤดูกาลที่9อีกรอบหนึ่งนะครับเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบฉากแสงสีเสียงอลังการ หัวหน้าบอยจัดเต็มอยู่แล้วนะครับฉากก็เฮ็ดแล้วแล้วชุดก็หยิบแล้วนะครับ มื้อนี้การเดินทางสะดวกสบายแม่ๆอยู่ฝั่งตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับรถไฟฟ้าก็มีเด้มารังสิตเนาะรถไฟฟ้า นะครับทางออกอีสานบ้านเฮานี่แหละทางออกไปภาคกลางภาคเหนือ ผ่านรังสิต โคราชมีอยู่อำเภอคงงานสุดท้ายเดือนหน้าเด้อมิถุนาประมาณวันที่4หรือที่5นี่แหละ นะครับแล้วก็อุดร2วัน จังหวัดมหาสารคามเหลืออีก2คิวงานการแสดงก็เบิดแล้วนะครับจังหวัดสกลนครหมดแล้ว สกลนคร มุกดาหารอำนาจนครพนมคิวงานเบิดแล้ว บ่มีแล้ว นะครับเหลือทั้งร้อยเอ็ดทั้งอุบลทั้งศรีสะเกษอยู่บ่หลายแล้วกสิเบิดนะครับติดตามคิวงานการแสดงได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยรวมไปถึงเพจครัวหมอลำใจเกินร้อยนะครับไปกดติดตามไปเลยแม่นะครับมือยากมือง่ายนะครับมือใดว่างบ่ต้องกสิมาไล่สด ทั้งเพจครัวแน่เพจคณะแน่นะครับขึ้นอยู่กับว่า สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับมันมีอยู่ หรือบ่มีเนาะแต่มากรุงเทพนี่มีทุกเครือข่ายแต่ถ้าไปบ้านเฮานี่ก็สิยากแน่